ก็ในโซนซุ่มนะครับ ซุ่มนี่ส่วนใหญ่จะปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกถั่วฝักยาวไว้นี่ปลูกแล้วก็กำลังขึ้นค้างนะครับ กำลังเป็นหน่วยนะครับ กำลังจะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับเนี่ยเป็นหน่วยแล้ว ซุ่มนี้สำหรับปลูก ถั่วฝักยาวนะครับ พี่น้อง นะครับก็มาเมืองน้ำกัน ถ้าติดตามก็สิรู้ว่า ซุมนี้สิปลูกถั่วตลอดนะครับ ครับก็ เริ่มเป็นหน่วยแล้ว แต่ว่าศัตรูพืชนี่รู้สึกว่า สิหลายอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่บ่ใช้ สารเคมีเนาะครับก็ปล่อยไปตามนี่มีปุ๋ยบ้าง มีให้ปุ๋ยบ้าง ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ปุ๋ยคอกของเรานะครับ กำลังถอดยอดนะครับ ถ้าเป็นหน่วยก็คือสิบ่อึดอยู่อึดกินแหละครับ <laughs> แค่เก็บกินนะครับบ่เก็บขาย